สวัสดีครับเรามาดูไปพร้อมกันครับว่าสร้อยคอทองคำนะครับน้ำหนักกว่า5บาททองคำนะครับเดี๋ยวเรามาหลอมไปพร้อมกันนะครับว่าจะได้เท่าไหร่นะครับสำหรับทองคำเส้นนี้นะครับเดี๋ยวเราตามไปหลอมกันเลยนะครับเบื้องต้นนะครับดูจากลักษณะแล้วนะครับเป็นทอง965นะครับโอเคปะเดี๋ยวเราไปตามชมพร้อมกันนะครับว่าสร้อยคอทองคำเส้นนี้นะครับจะได้ออกมากี่บาทนะครับเช็คเปอร์เซ็นต์ออกมาได้กี่เปอร์เซ็นต์นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับหลอมออกมาแล้วจะได้ราคาเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมกันนะครับ น้ำหนักก่อนหลอมอยู่ที่ 75.9 กรัมนะครับเดี๋ยวเรามาหลอมไปพร้อมกันเลยนะครับ คืองานรูปพรรณนะครับงานทองรูปพรรณก็จะมีพวกน้ำผสานอะไรอย่างนี้นะครับคือเราต้องหลอมนะครับเวลาซื้อนะครับก็จะหลอมให้เป็นก้อนเดียวกันนะครับแล้วเราก็ไปเช็คเปอร์เซ็นต์อีกทีนะครับว่าเปอร์เซ็นต์เจ้าก้อนนี้จะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราก็ไปเข้าเครื่องเอ็กซเรย์นะครับก็จะรู้ผลเลยนะครับ โอเคครับเบื้องต้นผมได้ทำการตะไบนะครับที่ชิ้นทองนะครับเพื่อเปิดผิวเล็กน้อยนะครับแล้วก็เข้าเครื่องเอ็กซเรย์ไปพร้อมกันนะครับว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยจะออกมากี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วเราก็จะเอาเปอร์เซ็นต์มาคำนวณซื้อให้ลูกค้านะครับ โอเคครับหลังจากเช็คเปอร์เซ็นต์ออกมาแล้วนะครับเปอร์เซ็นต์ทองจะอยู่ที่ 94% นะครับแล้วก็มาชั่งน้ำหนักหลังหลอมนะครับน้ำหนักของทองหลังหลอมจะอยู่ที่ 75.80 กรัมนะครับโอเคนะครับและนี่คือวิธีการคำนวณซื้อนะครับก็เอาราคาทองนะครับเป็นตัวตั้งนะครับวันนี้ราคาทองอยู่ที่ 42,400 นะครับคูณด้วย 0.0656 นะครับแล้วก็คูณด้วยเปอร์เซ็นต์ทอง 94% นะครับก็เฉลี่ยต่อกรัมออกมาได้ 2,614 บาทคูณกับน้ำหนัก 75.80 ยอดรวมที่คุณพี่ท่านนี้จะได้ไปก็คือราคา 198,141 บาทนะครับสำหรับวันนี้นะครับขอบคุณครับร้านพานุยินดีให้บริการครับ